เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
เมื่อครั้งที่หลวงตาเจียมท่านออกธุดงค์ไปตามผืนป่าในหลายๆพื้นที่ ช่วงที่บวชเป็นพระภิกษุสายพระป่าที่ชอบแสวงหาความวิเวกใหม่ๆ ไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์อย่างหลวงตาเจียม ที่ได้เจอเจอกับเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ต่างๆแปลกๆอยู่เสมอ แต่ละผืนป่านั้นมีอาถรรพ์ลึกลับแตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับอะไร หลวงตาเจียมท่านก็สามารถใช้พุทธาคมและวิทยาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ของท่าน รวมทั้งได้ใช้เมตตาจิตแผ่บุญกุศลบารมี ให้จนแคล้วคลาดปลอดภัยกลับมาได้ทุกครั้ง ทั้งที่ช่วงเวลานั้น ท่านยังบำเพ็ญตบะบารมีมาไม่นานมากนัก แรกๆก็เกิดอาการหวั่นไหวหวาดกลัวอยู่ในใจบ้าง แต่ก็ยังเชื่อมั่นในบุญนำธรรมะ และเส้นทางที่ท่านได้เลือก จะสามารถนำทางท่านไปจนรอดปลอดภัยจากบ่วงกรรมต่างๆได้อย่างแน่นอนจึงไม่เคยคิดจะถอยหนีจากสิ่งที่พบเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียว ครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่ท่านบวชได้พรรษาที่สิบ ก็ได้ธุดงค์เข้าไปในป่าลึกแถวแถวเขตชายแดนพม่า โดยได้ธุดงค์ลัดเลาะเข้ามาตั้งแต่ทางภาคใต้ขึ้นมา ตลอดเส้นทางที่ท่านธุดงค์ผ่านเข้าไป บางช่วงก็พบเจอเข้ากับหมู่บ้านบ้าง บางช่วงก็หาหมู่บ้านแทบไม่เจอ ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร เมื่อใกล้หมู่บ้านที่ไหนก็แวะพักปักกลดที่นั่นรุ่งเช้าก็ออกรับบิณฑบาตสอนสั่งญาติโยม ก่อนที่จะลาจากไปสักคืนหนึ่ง หากไปไม่เจอหมู่บ้านเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร กับเรื่องอาหารการกินสามารถหาเผือกหามันผลไม้ป่ามาฉันเอาได้ ครั้งเมื่อผ่านหมู่บ้านที่อยู่ในป่าไม่ลึกมากนักมา ท่านก็ตัดสินใจจะเข้าป่าลึกเพื่อจะธุดงค์ข้ามไปให้ถึงฝั่งพม่าให้ได้ เพราะได้ข่าวว่ามีพระอาจารย์สายพระป่าทางภาคอีสาน เข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ก่อนแล้วก็เลยตั้งใจจะไปฝากตัวแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกับท่าน เพื่อเพิ่มพูนข้อปฏิบัติที่ติดขัดบางประการ ก่อนที่จะลัดเลาะขึ้นไปทางภาคเหนือ ยิ่งเข้าป่าลึกไปมาก ก็ยิ่งเหมือนหาจุดหมายปลายทางไม่เจอ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมด จนแทบจะมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน จนบ่ายแก่ๆ ท่านจึงได้ตัดสินใจปักกลดอยู่ที่กลางป่า โดยที่หลวงตาเจียมท่านไม่รู้ตัวเลยว่าเข้าไปถึงไหนแล้ว แต่คืนนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และการบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านก็เป็นไปด้วยความสงบ ก่อนฟ้าสางท่านก็ได้เก็บอัฐบริขารรีบออกธุดงค์มุ่งหน้าต่อไป จนบ่ายก็ยังไม่สามารถพ้นออกไปได้จากป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมอยู่ ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้สนใจที่จะหาฉัน ตั้งแต่เช้าไปยันเพลอาศัยเพียงแค่เด็ดใบไม้ใบหญ้าที่พอจะแก้กระหายได้บ้างไม่คิดว่าป่าใหญ่มันจะกินพื้นที่ออกไปมากมายขนาดนั้น แต่ก็ยังนับว่าโชคดีอยู่มาก ที่ไปเจอเข้ากับชาวบ้าน แม้ว่าชาวบ้านสองผัวเมียที่เห็น จะแสดงอาการหวาดหวั่นเกรงกลัวหลวงตาท่านอยู่บ้าง จนรีบเดินหนีไป อยู่กลางป่าลึกท่านเข้าใจว่าคงจะไม่เคยพบเจอกับผู้คนมาก่อนหรือแม้แต่พรานก็ไม่เคยเข้าไปล่าสัตว์ถึงในป่าเขตนั้นและยิ่งท่านเป็นพระธุดงค์ด้วยแล้วยิ่งคงจะไม่เคยพบเห็นมาก่อนสำหรับสองผัวเมียนั่น เครื่องนุ่งห่มก็ดูแปลกๆเหมือนว่าจะใช้เส้นใยของไม้ป่าบางชนิดมาปกคลุมหุ้มร่างกายเอาไว้หลวงตาท่านจึงได้อาศัยเดินตามสองผัวเมียนั่นไปเพราะคิดว่ายังไงเสียทั้งคู่ก็จะต้องออกไปจากผืนป่านี้เดินตามไปได้พักใหญ่ๆจู่ๆสองผัวเมียก็หายไปเสียเฉยๆ ไม่คิดว่าจะเดินไวมากขนาดนั้นแต่หลวงตาท่านก็ยังคงเดินตรงไปเรื่อยๆเพราะคิดว่ายังไงเสียก็คงจะเป็นทางออกไปจากผืนป่าและก็เป็นไปอย่างที่ท่านได้คิดเอาไว้จริงๆด้านหน้าที่เห็นเริ่มเป็นลานดินสลับกับป่าโล่งและเนินหินเพราะว่ามองออกไปทางไหนมีแต่ป่าเขาสลับซับซ้อนเต็มไปหมดหันกลับไปทางเดิมป่าที่มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่ท่านใช้เวลาเดินมาแทบทั้งวันกลับไม่ต่างอะไรกับผืนป่าที่อยู่ด้านหน้าทำให้หลวงตาท่านรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเพิ่งจะเดินผ่านพ้นมาเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นแต่ท่านก็เลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไปเพราะเห็นควันไฟลอยอยู่ด้านหน้าแล้วท่าทางจะเป็นหมู่บ้านของสองผัวเมียนั่นอาศัยอยู่ท่านก็เดินไปจนถึงหมู่บ้านนั่นจริงๆแต่ที่เห็นนั่นมันเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆมีไม่ถึงสิบหลังคาเรือน ท่าทางน่าจะเป็นญาติพี่น้องกันเสียมากกว่าเพราะดูดูหน้าตาจะเหมือนและคล้ายๆกันทั้งหมดและเหมือนว่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเสียด้วยที่ต่างก็พากันออกมายืนจ้องมองคล้ายกับว่าหลวงตาเป็นสิ่งแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มีสองผัวเมียชราเท่านั้นที่ยิ้มให้เหมือนกับจะเป็นมิตรท่าทางน่าจะเป็นพ่อแม่ของหนุ่มๆสาวๆเหล่านั้นทั้งหมดแต่งกายคล้ายๆกันหมดก็คือร่างกายนั้นห่อหุ้มคล้ายๆกับเส้นใยของไม้ป่าบางชนิดดูๆแล้วน่าจะเป็นชาวบ้านไม่เผ่าใดก็เผ่าหนึ่งที่แยกครอบครัวกันออกมาอยู่ลำพังกลางป่าแต่ท่านก็ไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเมื่อรู้ว่ามีหมู่บ้านอยู่ก็เดินเลยออกไปเพื่อจะหาที่ปักกลดรุ่งเช้าจะได้เข้าไปรับบิณฑบาตและเทศนาสั่งสอนอาจจะช่วยขัดเกลาชี้ทางสว่างให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้บ้าง ปักกลดเสร็จก็ก่อไฟต้มน้ำชาฉันยังไม่ทันจะค่ำสองผัวเมียชราคู่นั้นก็ถือกระบอกไม้ไผ่เดินตรงเข้าไปหาหลวงตาก่อนที่ทั้งคู่จะพากันก้มลงกราบเสร็จแล้วก็ยื่นกระบอกไม้ไผ่ที่ถือมาถวายให้กับหลวงตาบอกว่าข้างในนั่นคือน้ำผึ้งป่าให้พระคุณเจ้าท่านเก็บเอาไว้ฉันแก้กระหายเพราะว่าคงไม่มีอาหารอะไรอย่างอื่นมาถวายท่านพูดจบทั้งสองกันลากลับไปเพราะว่าหันไปเห็นพวกลูกๆที่ตามมาจ้องมองตาเขม็งอยู่ก่อนที่จะมีเสียงตวาดของสองผัวเมียเหมือนไล่ให้กลับไปจนทั้งหมดได้กลับไปแล้วหลวงตาท่านก็ได้เอาน้ำผึ้งเทใส่น้ำร้อนฉันพอแก้กระหายไปหนึ่งจอกก่อนที่จะเริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปเหมือนทุกๆค่ำจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานมากแค่ไหนขณะที่เหมือนว่าจิตจะดำดิ่งสงบลุ่มลึกมากกว่าที่เคยปฏิบัติในทุกๆที่ในผืนป่า จู่ๆก็มีกลิ่นเหม็นสาบสางอย่างรุนแรงโชยเข้ามาแตะจมูกยิ่งนั่งทนกลิ่นยิ่งเริ่มรุนแรงมากขึ้นจนสุดท้ายก็ทนไม่ไหวท่านก็เลยลืมตาขึ้นดูพอสายตาเริ่มชินกับความมืดก็มีเสียงแกะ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 คล้ายกับว่าสีเท้าของคนเดินไปรอบๆกลดเมื่อมองเห็นสิ่งนั้นได้ชัดเจนท่านก็ต้องตกใจเพราะว่าที่ด้านนอกกลดของหลวงตานั่นดันมีเสือลายพาดกรเดินวนไปวนมาอยู่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดตัวหลายรอบกลดของหลวงตาเต็มไปหมดเห็นเสือลายพาดกรพวกนั้นมันทำท่าดมๆมองๆดมๆไปรอบๆกลดเหมือนจะจ้องมองหาหลวงตาแต่ระยะแค่นั้นมันก็น่าจะรู้ว่ามีหลวงตาอยู่ด้านในแต่มันก็ยังดมๆจ้องๆมองๆอยู่แบบนั้นไม่ได้โจมตีเข้ามาคล้ายกับว่าไม่แน่ใจอะไรบางอย่างหรือไม่ก็อาจจะมองไม่เห็นหลวงตาที่นั่งอยู่ด้านในก็ไม่ทราบหลวงตาท่านได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อข่มจิตบำเพ็ญภาวนาต่อไปหากคิดว่าจะต้องมาตายยังไงเสียก็คงจะไม่รอดแน่วาสนาคงจะไม่ได้พบเจอกับพระอาจารย์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ท่านได้แต่แผ่เมตตาให้ไปเท่านั้นหากว่าตนยังมีบุญบารมีวาสนาก็คงจะรอดปลอดภัยกลับไปจนจิตนั้นกลับมาเริ่มสงบอีกครั้งหนึ่งความตกใจหวาดกลัวก็หายไปจนหมดสิ้นแถมท่านยังไม่คิดที่จะใช้วิทยาคมหรือว่าพุทธาคมที่ท่านได้เคยร่ำเรียนมาด้วยซ้ำเมื่อจิตสงบก็ไม่ได้กลิ่นสาบสางเน่าเหม็นนั่นอีกแต่ก็ดันมามีเสียงตวาดดังลั่นทำให้หลวงตาท่านต้องคลายออกจากสมาธิอีกครั้งลืมตาขึ้นดูก็เห็นสองผัวเมียชรากำลังเอาไม้ไล่ตีเสือลายพาดกรพวกนั้นอยู่พร้อมกับเสียงไล่ตวาดดังลั่นไล่ให้เสือลายพาดกรเจ็ดแปดตัวพวกนั้นไปให้พ้นพ้นจากกฎของหลวงตาสิ่งที่สองผัวเมียชรานั่นทำทำให้หลวงตารู้สึกแปลกใจมากไม่น่าเชื่อว่าคนแก่สองคนจะสามารถถือไม้มาไล่ตีเสือลายพาดกรเจ็ดแปดตัวนั่นให้กลัวได้และที่ทำให้หลวงตาท่านแปลกใจหนักเข้าไปอีกก็คือเสือลายพาดกรพวกนั้นเมื่อถูกไม้เรียวของสองผัวเมียชราเข้าจู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นเสือลายพาดกรก็กลับกลายมาเป็นร่างของคนรีบเดินหนีกลับเข้าหมู่บ้านไปทันทีบางคนก็รีบวิ่งหนีไปเพราะกลัวจะโดนตีด้วยไม้จนพากันกลับไปที่หมู่บ้านจนหมดหลวงตาท่านไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนที่เห็นนั่นมันก็คือเสือสมิงดีๆนี่เองแม้จะเคยเข้าไปธุดงค์ในผืนป่าต่างๆมามากมายแต่ยังไม่เคยเจอเสือสมิงตัวเป็นๆเข้าแบบนี้แถมยังมาเจอเสือสมิงที่อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นหมู่บ้านเลยทีเดียวและดูท่าทางว่าสองผัวเมียชราจะพยายามจะสั่งสอนลูกๆพวกนั้นเสียมากกว่าไม่ได้แสดงอาการดุร้ายเหมือนกับเสือสมิงที่เคยได้ยินมาจนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นหลวงตาท่านก็ถือบาตรเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะรับบิณฑบาตอย่างไม่หวั่นเกรงหรือว่าสงสัยอะไรอีกเมื่อเข้าไปถึงหมู่บ้านก็เห็นสองผัวเมียชรา ได้นำเอาผลหมากรากไม้ที่พอจะหาได้มาถวายเพราะว่าในป่าคงจะหาอาหารอย่างอื่นไม่ได้นอกเสียจากสัตว์ป่าที่ทั้งหมดนั้นคงจะไม่กินหลังจากที่รับผลหมากรากไม้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วท่านก็ได้นั่งพูดคุยสั่งสอนเทศนาอยู่พอสมควรจึงได้ทราบจากสองผัวเมียชราว่าพระอาจารย์ที่ท่านอยากจะเข้าไปพบได้เคยมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนหน้านั้นแล้วครั้งนั้นเมื่อพระอาจารย์เหยียบย่ำเข้ามาถึงที่หมู่บ้านทุกคนก็เกิดอาการอยากจะจับพระอาจารย์กินพระอาจารย์ท่านก็ยอมให้กัดฉีกเนื้อหนังของท่านกินโดยที่ท่านไม่ได้แสดงอาการอะไรเสือสมิงทั้งหมดก็พากันกัดกินร่างของท่านแต่ยิ่งกินก็เหมือนกับว่ายิ่งเคี้ยวกรวดเคี้ยวทรายเข้าไปในปากเนื้อหนังของพระอาจารย์ที่ถูกกัดฉีกออกก็กลับงอกเงยขึ้นมาใหม่ได้อีกทุกครั้งจนสุดท้ายแล้วเสือสมิงทั้งหมดจึงได้พากันหยุดกัดฉีกเนื้อหนังของพระอาจารย์และคืนร่างกลับมาเป็นคนเข้าไปนั่งถามไถ่พระอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พระอาจารย์ท่านจึงได้บอกและสั่งสอนเทศนาว่าตัวท่านหรือแม้แต่ชาวบ้านที่เป็นเสือสมิงทั้งหมดก็ตามไม่ได้ต่างอะไรไปจากตัวท่านซึ่งเป็นคนหรือว่าเป็นพระเลยทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดมาจากธาตุขันธ์ทั้งสี่สุดท้ายแล้วเมื่อตายไปก็จะกลับคืนสู่ความเป็นธาตุทั้งสี่ดังเดิมไม่มีใครอยู่ได้จนชั่วนิรันดรท่านจะกินเราก็เหมือนกับว่าท่านกินหินกินทรายกินดินสุดท้ายแล้วท่านก็กลับคืนสู่ธาตุเช่นเดียวกันไฉนจะต้องมาฆ่าเอาชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่นอีกก่อนที่ท่านจะเทศนาสั่งสอนไปมากพอสมควรก็เลยทำให้สองผัวเมียเกิดอาการซาบซึ้งคำสอนของท่าน ไม่มีความอยากกินเลือดกินเนื้อขึ้นมาอีกและสองผัวเมียชราก็พยายามจะสั่งสอนลูกๆให้เลิกล่าตามสัญชาตญาณเสือและเลิกกินเนื้อไปในที่สุดแต่ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งที่ยังต้องห้ามปรามกันเอาไว้โดยเฉพาะกับพระสงฆ์องค์เจ้าจะยิ่งบาปหนาหนักเข้าไปอีกเมื่อเห็นหลวงตาเหยียบย่ำเข้ามาพวกลูกๆที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ยังเกิดอาการอยากกินเลือดกินเนื้อขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังโชคดีที่ตามไปห้ามปรามเอาไว้ได้ทันเมื่อหลวงตาท่านได้ฟังสองผัวเมียชราพูดก็ได้เทศนาให้ฟังอีกรอบถึงบาปบุญคุณโทษการเกิดแก่เจ็บตายโดยที่เสือสมิงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวที่อยู่ในหมู่บ้านต่างก็มาร่วมกันนั่งฟังด้วยความสำรวมไม่มีอาการอะไรให้หวาดระแวงสงสัยกันอีกหลังจากที่เทศนาสั่งสอนไปพอสมควรหลวงตาท่านก็กลับมาเก็บอัฐบริขารรีบเดินธุดงค์มุ่งหน้าต่อไปเพื่อจะหาพระอาจารย์ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกหมู่บ้านนี้น่าจะเป็นเผ่าเสือสมิงเผ่าสุดท้ายที่ได้มีคนไปพบเห็นและเป็นเผ่าที่ไม่มีการกินเลือดกินเนื้อสดๆกันอีกและหลังจากที่หลวงตาท่านได้ไปพบเจอเข้าก็ไม่มีใครเข้าไปพบเห็นหมู่บ้านแห่งนี้อีกเลยหลวงตาเดินพ้นออกจากหมู่บ้านนั้นไปไม่ไกลมากนักพอหันกลับมาก็ไม่เห็นหมู่บ้านนั้นแล้วเหมือนไม่เคยมีหมู่บ้านมาก่อนเสียด้วยซ้ำ
ไว้พบกันใหม่ <laughs>